รุ่งนี้มีต่ออีกวันเหลือค่ะ คนหลายบอจ้ากำลังลังเขามาค่ะผมพี่น้องกำลังลังเขามาเด้อ
ที่รักทุกท่าน ในขณะนี้ท่านกำลังก้าวเข้าสู่
พี่น้องกำลังลังเขามา อ๋อบ่แม่นรถยานูบ่เนาะนั่น
แปลงบุญ ลานบุญ หลังจากทำพิธีพุทธาภิเษก
นี่แหละพี่น้อง
นะครับสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี
พี่น้องเขากำลังลังเขามานะครับผม กำลังเข้ามาในบริเวณงานนะครับผม
บหลับครับและนอนนอน พอสีเบิงมือแรก นะครับผลงานการแสดงของ หมอลำวิหกนกพงศกร
หมอลำวิหก
อ้าวพี่น้องปทุมรัฐมาเจ้านี่โอ้หลายอยู่เจ้านี่เนาะ
นี่ บรรยากาศนะครับผม แรงๆพี่น้องวันนี้อากาศบ่หนาวปานใดพี่น้องวันนี้ร้อนมากพี่น้องเหมือนว่ามันกำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับผมเพราะว่า อากาศร้อนแห้งพี่น้อง อากาศร้อนมากวังเว้นนี่อยู่บ่ได้พี่น้องทั้งรถบัสบาวเบิร์ดนอนทั้งรถบัสพี่น้อง นะครับผม แดดร้อนร้อนเหมือนกำลังจะหมดหนาวแล้วตกแรงมากกับบ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้องแต่ว่าฝุ่นไหลพี่น้องฝุ่นเยอะมากนะครับผมอยากเห็นน้องอายคิดฮอดจ้า อีหลาอยู่เต้นเด้อครับผมอีหลาน้องอยู่เต้นเด้อกำลังเตรียมตัวจะไปแต่งหน้าอยู่พี่น้อง ครับผมขอบพระคุณกำลังใจนะครับผมขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจจากพี่น้องทางบ้าน สุขุสุขคนเด้อ สอนข้อมาข้อเพลงพี่น้องนะครับผมทางบ้านนะครับผม ที่เมตตาหักลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนพศกรนะครับผม อันนี้จะเป็นบรรยากาศทางครัวนะครับผมบรรยากาศทางครัวพี่น้อง นี่ บรรยากาศครัวเฮาพี่น้อง นี่อันนี้เป็นเครื่องตำหุงนะครับผมเครื่องตำมะละกอเตรียมไว้ให้ลูกๆมาตำเองเลยครับผมแบบจุกๆเลยพี่น้องครับผม นี่ โอ้มันเฮ็ดหยังกินเนาะครับผม ต้มจับฉ่ายพี่น้องนี
หมูเป็นห่มูฟักเป็นฟักคุณนะ
ครับผมหมูเป็นหมูปักไปผักเด้อพี่น้องเด้อเอาก็เปิดแฟลชบ่ได้บ่ได้
พ่อว่าเกาเหลาหมูตุ๋นมานะ
กะเพราหมูตุ๋นนะครับผมนี่พี่น้อง
เห็นบ่พ่อนะหอมบ่
หอมหอมหอมพี่น้องพี่น้องถ้าบ้านหอมบ่ครับต้มยังก็แม่ลืมแล้ว
จับฉ่ายค่ะ
ต้มจับฉ่ายครับผมก็ที่จับฉ่ายกระจับอัดตับพี่ก็เนาะพี่น้องเนาะยี่ใส่ครับผมมื้อนี้อยู่วัดบ้านบัวขาวนะครับผมเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับผมวัดบ้านบัวขาวตำบลสระบัวอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อวัดบ้านบัวขาวตำบลสระบัว อำเภอพนมไพรว่าซั่นอำเภอปทุมรัตน์นะครับพี่น้องอำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเมื่อคืนนี้อยู่ที่พนมไพรนะครับผมโอ้ยมาหาพี่หาน้องทางปทุมรัตน์คืนนี้กับบ่ไก่บ่ไก่ปานใดเด้อมื้อแรงงานฟรีนะครับผมชมฟรีซอดแจ้งนะครับผมงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดบ้านบัวขาวตำบลสระบัวอำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ดเมืองร้อยเกินเนี่ยพี่น้องเมื่อวานก็ร้อยเอ็ดมื้อนี้ก็ร้อยเอ็ดนะครับผมพี่น้องร้อยเอ็ดเฮานะครับผมได้เบิ่งบรรยากาศการแสดงสดของลูกหลานหมอลำเสียงนพศกรแบบชุกๆไปเลยเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้มาหาพี่น้องทางปทุมรัตน์นะครับผมพี่น้องมันเกิดเคียง พี่น้องร้อยเอ็ดพี่น้องปทุมรัฐขึ้นนี่อย่าลืมเดินทางมาให้แรงเชียร์แรงใจกันด้วยพี่น้องครับผมอยู่ที่วัดบ้านบัวขาวตำบลสระบัวนะครับผมปทุมรัฐร้อยเอ็ดเมืองร้อยเกิดเฮาเลยพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพรุ่งนี้แม่จะทำขนมหวานกับผัดหมี่ไปให้กินด้วยครับขอบพระคุณแม่มากๆเลยนะครับผม ขอบพระคุณอีแม่หลายๆเด้อครับเด้อขอบพระคุณนะครับผม พระเอกออสบุญชลินหล่อค่ะขอบพระคุณนะครับผม ซื้อแบบเมาไว้แล้วต้องซื้อใหม่ไหมครับไม่ต้องซื้อใหม่นะครับผมแม่ส่งสลิปไปแล้วก็ขอลิงก์ได้เลยนะครับผม ส่งสลิปก็ขอลิงก์เลยนะครับผมเพราะว่าไลฟ์สดนะครับผมมันมีไลฟ์แบบว่าไลฟ์เข้าไปเรื่อยไหมพี่น้อง EP 30 31 32สมมติว่าอีแม่ซื้อ EP 30บ่ครับเมื่อนี้ไลฟ์ EP 31จังสิแม่ก็ต้องยืนยันสลิปใหม่นะครับผมเพื่อที่จะขอลิงก์เด้อครับผมไม่ต้องโอนเงินอีกนะครับผมแค่ยืนยันสลิปเดิมนะครับผมขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงจากพี่น้องทางบ้านสุขุมสุขคนเด้อสวัสดีค่ะลูกเบิร์ดสวัสดีแม่ครับผมแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณนะครับผมป้าพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องห้องกำลังลังเข้ามาหน้าฮ้านนะครับผมกำลังลังเข้ามาหน้าฮ้านนะครับผม กำลังลังเข้ามาหน้าฮ้านครับผม สวัสดีค่ะบาเบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมก็มาข้อมแพงพี่น้องกำลังเดินทางมาเข้าสู่บริเวณหน้าเวทีลานเพื่อนแห่งนี้นะครับผมงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดบ้านบัวขาวตำบลสระบัวอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเมืองร้อยเกินนะครับผมมาเด้อพี่น้องมาเด้อชมพี่สอดแจ้ง บ่าวเบิร์ดอยากให้อายไปช่วยพ่อจ๋าขายปลาร้าครับผมต้องติดตามเด้อ ต้องติดตามต่อไปนะครับผมวันนี้มีขายบองต่อพร้อมพี่น้องวันนี้มีขายบองต่อด้วยนะครับผม วันนี้มีขายบองต่อด้วยนะครับผมตอนนี้อาจารย์นักดนตรีห้องกำลังติดตั้งอุปกรณ์อยู่พี่น้อง อาจารย์นักดนตรีห้องกำลังติดตั้งอุปกรณ์เครื่องเสียงอยู่พี่น้องนะครับผม อันนี้พี่น้องพระเอกออนบุตรชิลินแชร์แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณก็มาความแพงจากพี่จากน้องทางบ้านสุภูทุกคนเด้อ อันนี้เป็นทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับผม อันนี้หมอแคนเบียร์นะครับผมหมอแคนเบียร์พี่น้อง นี่นะครับผมตอนนี้อาจารย์นักดนตรีห้องกำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับผมสวัสดีครับพี่อ้อนสวัสดีพี่อ้อนด้วยนะครับผมสวัสดีค่ะตอนนี้อาจารย์นักดนตรีห้องกำลังติดตั้งอุปกรณ์อยู่พี่น้อง กำลังติดตั้งอุปกรณ์เครื่องดนตรีนะครับผม คุณพี่น้อง พี่น้องกำลังลางเขามานะครับผมปุ่นน่ะ คนลางเขามาบักลายพี่น้อง วันนี้มีกลุ่มปิดไหมคะวันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมกลุ่มปิดมีพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้วันที่13มื้ออื่นเป็นวันที่13บ่พี่น้อง มื้ออื่นเป็นวันที่13บ่ครับผมมื้ออื่น บ้าเบิดปลงมือแล้วปะเด้ ไลฟ์วันที่13นะครับผม อยากไปเด้อครับบาวเบิร์ดผมจากทางบ้านโนนท่านมาเด้อครับผมมาเด้อ มานะครับผมงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับผมพี่น้องบ้านบัวขาวพี่น้องตำบลสระบัวขึ้นนี่อยู่ที่อำเภอปทุมรัฐเมืองร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับผมมาเด้อมาเด้อชมฟรีสอดแจ้งครับพี่น้องชมฟรีสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อฝ่าๆมานะครับผมตกดึกมานี่พี่น้องบ่ได้มาซ่านี่ปูสาดปูเสือบ่ได้เด้อได้ยืดเอาเด้อครับผมเด้อ มาหลายๆนะครับผมมาพบมาเจอกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะแชร์ให้เราข่าวพี่วัดขอบพระคุณนะครับผมพี่น้องอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมกดที่ลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดนะครับผมราคา129 บาทและส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับผมพี่น้องเมื่อวันที่13บ่พี่น้อง พรุ่งนี้วันที่13นะครับผม แมนจ้าโอเคครับผมโอเคครับ นี่ อาจารย์แม็กหน่อยพี่น้อง พี่น้องกำลังลางมากครับผม พี่น้องกำลังลังมาเลยครับผม ใช่ครับพรุ่งนี้13โอเคครับผมพรุ่งนี้13เจอกันในกลุ่มปิดนะครับผมมื่น พบพ่อกันในกลุ่มปิดแล้วพี่น้องครับผมพี่น้องผู้ใดยังบ่ซื้อว่าจองตั๋วจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับผมตอนนี้บาวเบิร์ดปักหมุดให้เราเด้อ บาวเบิร์ดปักหมุดไว้ให้พี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องจิ้มลิงก์ด้านล่างกดบัตรได้เลยนะครับผมส่วนที่พ่อแม่ท่านใดที่ซื้อบัตรแบบเหมาๆรายเดือนไว้แล้ว700 บาทนะครับผมพี่น้องก็ส่งสลิปไปยืนยันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งลิงก์นะครับผมพี่น้องไม่ต้องโอนเงินอีกเด้อ ไม่ต้องโอนเงินอีกนะครับ